สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาดูมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ ของใครเป็นแบบในคลิปนี้คือต้องส่งซ่อมต้องพันใหม่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไรให้ช่างทองช่วยอธิบายเลย
ได้ยินเสียงไหมครับ
อีกทีค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงปลั๊ก
อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ คือเขาสตาร์ทไม่ออกนะ
ของใครเป็นแบบนี้บ้างคะ
นะครับ
เชื่อว่าทุกๆคนที่ใช้ oil free จะมีปัญหาตรงนี้เยอะนะคะ
capacitor ก็ตัวใหม่นะครับ ไม่บวมไม่แตกไม่ละลายก็สงสัยให้เป็นที่ตัวนี้นะครับ
เปลี่ยน capacitor แล้ว เป็นเดี๋ยวให้ช่างทองบอกว่าเป็นที่ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ขอเสียงอีกทีใกล้ๆค่ะทุกคนฟังเสียงนะ ดูใบพัดนะคะ
ครับผมเดี๋ยวยิงตัวนี้ออกให้ดูเลยครับ
เดี๋ยวเอาตะแกรงออกให้ดูนะ เอาฝาออกให้ดู
เทคนิคก็คือลอง
ทุกคนสามารถฟังเสียงนะคะ ใครที่มีเสียงเหมือนในคลิปนี้
นี่นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่มีปัญหาด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ วัดกระแสดู นี่นะครับ
อย่าฝืนใช้นะคะ ชักปลั๊กออกเลยนะ
ก็แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ overload เก่าไว้ต่ออยู่นะ เดี๋ยว overload มันช็อตนะครับ
ใช่ ถ้าใครของใครที่มีเสียงอย่างนี้ก็คือส่งพันใหม่ได้เลยค่ะ
โอเค
มอเตอร์ช็อตแล้วนะคะ ใช่ไหมคะช่างทอง
ใช่ครับ ตัวนี้ช็อตแล้วครับ
ค่ะ เสียงอย่างนี้คือมอเตอร์ช็อตรอบนะคะสำหรับมอเตอร์ปั๊มลม oil free ค่ะ
กระแสกินที่ 10 แอมป์นะ แต่สตาร์ทไม่ออกเขาอืดๆไงครับ ถ้าสตาร์ทออกเขาก็จะกินอยู่ที่ 1.8 ประมาณนี้นะครับ
โอเค ใครที่ใช้มอเตอร์ปั๊มลม oil free แล้วก็กำลังหาสาเหตุว่ามอเตอร์สตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทไม่ออกเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากมอเตอร์ช็อตรอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไมมอเตอร์ถึงช็อตรอบง่ายดายขนาดนี้ทุกคนไปหาดูคลิปเมียช่างได้เลยนะคะ ไหมคะ เสียบปลั๊กแล้วนะ ส่วนกล่องปลั๊กไฟช่างทองจะมีเบรกเกอร์นะคะ จะไม่ใช่ใช้ดึงนะทุกคนนะ เป็นของช่างพันมอเตอร์นะ เดี๋ยวจะเห็นว่าเสียบคาไว้จริงๆ เวลาเราเปิดเบรกเกอร์ ไฟก็จะเข้านะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เปลี่ยนคาปาแล้วก็ไม่หายค่ะ ตัวนี้สกัดขดลวดออกพันขดลวดทองแดงใหม่ค่ะ ใครอยากดูคลิปพันให้ไปดูคลิปเก่าได้ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปตัวนี้ให้คอมเมนต์ว่าอยากดูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะมาพันให้ดูนะคะ ทุกคนต้องขอมานะ ตอนนี้นะ เพราะว่าช่างทองทำงานคนเดียวนะคะ เมียช่างจะไม่ได้ถ่ายทุกตัวทุกงานนะคะ แต่ถ้ามี FC ขอมาจะลงคลิปให้ดูค่ะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แอบพาไปดูควันขโมงโฉงเฉงนะคะ เลยบ้านเมียช่างไปหน่อยนึงนะคะ ควันไม่รู้ว่าไหม้อะไรนะ ยังไม่เห็นนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังไม่มีรถดับเพลิงมานะคะ นู่นเห็นไหมคะทุกคน ควันอย่างเยอะเลยค่ะ น่าจะไหม้วงกว้างเหมือนกันนะ ตรงนี้คือริมถนนมะลิวัลย์นะคะ
เป็นทุ่งนา
น่าจะเป็นทุ่งนาแหละ ตรงนั้นคือไม่ใช่นาแหละ เป็นทุ่งนาแน่นอน นี่ ตรงนี้คือริมถนนมะลิวัลย์หน้าร้านเมียช่างนะคะ นี่ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากดูคลิปพันก็คอมเมนต์ไว้นะคะ